บทที่ ห้า เอวัมเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา สักเกสุวิหรติ กปิลวัตถุมหิง มหาวเน สมะ มหตาภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัจจะมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะ สันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะ อะถะโข จตุนนังสุทธาวะ สุทธาวาสกายิกานังเทวานัง เอตทะโห อะยังโข ภิกขวา ภควา สักเกสุวิหรติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มะเห มหตาภิกขุสังเฆนะ สัทธิงปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตา เยภุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะ ภิกขุสังฆจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะ ภควาเตนุปะสังกะมะเมยามะ อุปสังกมิตวา ภควโต สันติเกปัจเจกะคาถาภาเสยามาติ อะถะโขตาเทวตา เสยยะถาปินามา ภลวาปุริโสสัมมิชิตังวาพาหังปสาเรยะ ปสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะ สุทธาวาเสสุเทเวสุอันตราหิตา ภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อะถะโขตาเทวตาภควันตัง อภิวาเทตวาเอกมันตัง อัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสี มหาสมโยปวนัสมิง เทวกายา สมาคตา อาคะตัมหะ อิมังธัมมะสมยัง ทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติ อะถะโขอปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสี ตตระภิกขโวสมาทะหังสุ จิตตังอัตตโนอุชุกะมะกังสุ สารถีวะเนตานิคะเหเหวตา อินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อะถะโขอปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาทังอภาสี เชตวาขีลังเชตวาปลีคัง อินทขีลังโอหัจจะมะเนชา เตจะรันติสุทธาวิมลา จักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอะถะโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสี เยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตคะมิสันติอปายะภูมิงปหายะมานุสัง เทหังเทวกายังปริปูเรสันติติ อะถะโขภควาภิกขุอามันเตสิ เยภุเยนะภิกขเว ทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตา สันนิปติตาโหนติตคา ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะ เยปิเตภิกขเวอาเหสุง อตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวะตา สันนิปะติตา อะเหสุง เสยยะถาปิ มัยหัง เอตะระหิ เยปิเต ภิกขะเว ภะวิสสันติ อนาคะตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวะตา สันนิปะติตา ภะวิสสันติ เสยยะถาปิ มัยหัง อะเตระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ กิตตะยิสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ เทติสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ ตัง สุณาถะ สาธุกัง มะนะสิกะโรถะ ภาสิสามีติ เอวัม ภันเตติ โข เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจัสโสสุง ภะคะวา เอตถะโวจะ สีโลกะมะนุสสามิ ยัตถะภุมมา ตทัสสิตา เยสิตา คิริขะพะลัง ปะหัตติตา สะมาหิตา ปุถูสีหาวะสัลลีนา โลมะหังสาภิสัมพุโน โอทาตะมะนะสา สุทธาวิปะสันนะมะนาวิลา ภิญโญ ปัญจะ สะเต ยะตวา วะเน กะปิละวะเน กะปิละวัฏฐเว อะโต อามันตะยิ สัตถา สาวะเก สาสะเน ระเต เทวะกายา อภิกกันตา เต วิชานาถะ ภิกขะโว เตจะ อาตัปปะมะกะรุง สุตวา พุทธัสสะ สาสะนัง เตสัมปาตุระหุญาณัง อะมะนุสสานะทัสสะนัง อะเปเก สะตะมัทธะขุง สะหัสสัง อะถะสัตตะลิง สะตัง เอเก สะหัสสานัง อะมะนุสสานะมัทธะสุง อัปเปเกนันทะมัทธะขุง ทิสา สัพพา บุพา อาหุง ตัญจะ สัพพัง อภิญญายะ วะวะกิตวานะ จักขุมา ตะโต อามันตะยิ สัตถา สาวะเก สาสะเน ระเต เทวะกายา อภิกันตา เต วิชานาถะ ภิกขะโว เยโวหัง กิตตะยิสามิ คิราหิ อะนุปุพพะโส สัตตะสะหัสสาวะ ยักขา ภุมมากาปิละวัฏฐวา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง ชะสะหัสสา เหมะวะตา ยักขา นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง สาตาคิราติสหัสสา ยักขา นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง อิเจเต โสฬสะสหัสสา ยักขา นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง เวสามิตาจะปะ ปัตปัญจสตายักขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชคะหิโก เวปุลลัสสะนิเวสนังพินโยนังสะสะตะสหัสสังยักขานังปะยิรุปาสติ กุมพิโร ราชคะหิโกโสปาคะสมิติงวนัง ปุริมัญจทิสังราชาทตาลัทโถปัสสาสติ คันธพานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหะโว อินทนามามหาภลาอิทธิมันโต ชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตัปปสาสติ กุมพันธานังอาธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหาภลา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโต ยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโขปัสสาสตินาคานังอาธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโว อินทนามามหาภลาอิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตะลัญจะทิสังราชา กุเวโรตัปปสาสติ ยักขานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหะโว อินทนามามหาภลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสัง ทะตะรัตโถทักขิเน วิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโข กุเวโรอุตะลังทิสังจัตตาโล เตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสาทันทะละมานาอัฏฐังสุ วเนกาปิละวัฏเว เตสังมายาวิโน ทาสาอาคูวันจะนิพา สถา มายากุเกนทุเวเกนทุวิลูจะวิลุโตสห จันทโนกามเสฏโฐจะ กินนุทันตุนิทันตุจะ ปะนาโทโอปะมันจะ โอปะ มัญโยจะเทวสุโตจะมาตะลิจิตตสนิจิตตเสโนจะคันทัพโพนโรยราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโข เจวะติมพะรูสุริยวัชสา เอเตจันเยจะราชาโน คันทัพพาสหราชุภิ โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาคูนาภสา นาคาเวสาลาสะ สหตัชชกา กัมพลัสสตรา อาคูปายาคาสหตายาติภิยามุนาทตรัฏฐาจะ อาคูนาคายสัสสิโน เอราวัณโนมหานาโค โสปาคะสมิติงวนัง เย นาคะราเช สะหะสา หะรันติ ทิพาทิชา ปักขิวิสุทธจักขู เวหายะสาเต วะนะมัชฌะปัตตา จิตราสุปันนาอิติเสสะเสเตสะ นามังอภิยันตทา นาคราชานะมาสิ สุปัณณโตเขมมะกาสิ พุทโธสัณหาหิวาจาหิอุป วะหะยันตานาคาสุปันนา สะระณะมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะ สมุทังอสุราสิตา ภาตะโร วาสวัสเสเต อิทธิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชา มหาพิสมาอสุรา ธานเวคสาเวปจิตติ สุจิตติจะปะหาราโท นะมุจีสหะ สตัญจะปะริปุตตานัง สัพเพเวโรจะ นามกา สันในหิตวาพะลิงเสนังราชุภัททมุปาคมุง สะมะโยธานิ พันทันเต ภิกขูนังสมิติงวนังอาโปจะเทวา ปะทวีจะเตโชวายโยตถาคมุง วรุณาวารุณาเทวา โสโมจะยะสัตยะสสาสหเมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทะสทากายา สัพเพนานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขูนังสมิติงวนัง <coughs> เวนทูจะเทวาสหลีจะ อะสมาจะทุเวยะมา จันทัสสูปนิสาเทวา จันทมาคูปุรักขิตา สุริยสูปนิสาเทวา สุริยมาคูปุรักขิตา นักขัตตานิปุรักขิตวาอาคูมันทพลาหกาวสูนางวาสโว เศรษโธสโกปาคะปุรินทะโท ทะเสเตทะสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อาทาคูสหภูเทวา ชะละมัคคิริคิสิขาริวะอริทกาจะโรชาจะอุมา ปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะ อัจจุตา จะอเนชกา สุเลยะรุจิราอาคู อาคูวาสวะเนสิโน ทะเสเตทะสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขูนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานา มานุสสามานุสุตตมา ขิทธาปทูปทูสิกา <coughs> ขิทธาปทูสิกา อาคูอาคูมโนปทูสิกา ปะปาระคา มหาปาระคา อาคูเทวายะสัสสิโน ทะเสเตทะสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต <coughs> วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง สุกา กะรุมหา อรุณา อาคู เวขะณสา สหะ โอทาตะไคหา ปาโมกขา อาคู เทวา วิจักขณา สทามัตตา หาระคะชา มิสกา จะ ยัสสสิโน ทะนะยัง อาคา ปะชุนโน โยทิสา ภะวิ อภิวัสสติ ทะเสเต ทะสะทากายา สัพเพ นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง เขมิยา ตุสิตายามา กัฏฐกา จะ ยะสัสสิโน ลัมพิตกา ลามะเสฏฐา โชตินามา จะ อาสวา นิมมานรติโน อาคู อะถาคู ปะระนิมมิตา ทะเสเต ทะสะทากายา สัพเพ นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง สัทเทเต เทวะนิกายา สัพเพ นานัตตะวัณณิโน นามันนะวะเยนะ อาคัญชุง เยจัญเย สะทิสา สหะ ปะวุฏฐชาติ มักขีลัง โอคะติณณะมะนาสวัง ทักขีโมคะตะลัง นาคัง จันทังวะ จันทังวะ อสิตาติตัง สุภะละหมา ปะละมัตโต จะ ปุตตา อิทะ อิทธิมัตโต สหสนังกุมาโร ติสโสจะ โสปาคะ สมิติง วะนัง สหัสสะพะละหะมะโลกานัง มหาพะละหะมาภิติถะติ อุปปันโน ชุติมันโต พิสมากายโย ยะสัสสิโส อเสฏฐะ อสิอิสลา อาคู ปัจเจกะวะสะ วัตติโน เตสัญจะมัชฌะโต อาคา หาริโต ปะริวา ริโต เตจะ สัพเพ อภิกันเต สินเท เทเว สะพะละหะมะเก มาระเสนา อภิกัน อภิกามิ ปัสสะ กัณหัสสะ มันทิยัง เอ ถะ คันหัตถะ พันธถะ ลาเคนะ พันธมัตถุโว สะมะ สมันตา ปะริวาเรนะ มาโวมุจจิตถะโกจินัง อิติตถะมหาเสโน กันหเสนัง อเปสยิปาณิตา ตะละมาหัจจะ สะรังกัตวานะ เพระวัง ยะถาปาวุสสะโกเมโฆ ธะนะยันโต สะวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวติ สังกุโธ อะสะยังวะเส ตัญจะสัพพัง อภิญญายะ วะวะขิตวานะ จักขุมา ตะโต อามันตะยิ สัตถา สาวะเก สาสะเน ระเต มาระเสนา อะภิกกันตา เต วิชานาถะ ภิกขะโว เตจะ อาตัปปะมะกะรุง สุตวา พุทธัสสะ สาสะนัง วีตะราเคหิ ปะกามุง เนสังโลมัมปิ อิชฌะยุง สัพเพวิชิตะสังฆามา ภยาตีตายะสัสสิโน โมทันติ สหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตตาติ